สวัสดีครับ ผมนายเอนามสมมุติ และทันตแพทย์ 9 ใน 10 คนก็บอกว่าผมเป็นนายเอนามสมมุติเหมือนกัน คลิปนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการฟาร์ม Super Credit แบบไวๆให้ฟัง Super Credit เนี่ยสามารถหาได้จาก Point of Interest หรือเรียกสั้นๆว่า POI หน้าตาของ POI เนี่ยจะเป็นรูปเพชรใน map หรือรูปตัวงงในเข็มทิศด้านบน โดยด่านที่เราจะไปฟาร์มเนี่ยจะเป็นระดับไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ไปแค่ระดับ 1 2 3 ก็พอ ถ้าสูงกว่านี้มันจะฟาร์มยากและ POI ปลอมเยอะ ส่วนมากผมจะฟาร์มที่ด่านระดับ 1 ซะมากกว่า เพราะ Objective จะ spawn ตรงกลาง การหา POI จึงหาที่รอบนอกก็พอ หาเป็นรูปโดนัทง่ายดี ประเภทดาวที่แนะนำผมก็แนะนำเป็นดาวโล่งๆ ดาวพระจันทร์จะดีสุด รองลงมาก็ดาวที่ค่อนข้างโล่งแต่มีภูเขาประปราย ส่วนดาวที่ไม่แนะนำก็จะเป็นดาวโกงกาง ป่าเยอะ อันนี้ไม่แนะนำเลย หลังจากที่เลือกด่านแล้วก็มาที่การจัด loadout กันต่อ โดยของที่พาไปก็ไม่มีอะไรมาก พาอะไรไปก็ได้ที่มันระเบิดได้ Eruptor Crossbow จัง หรือไม่ก็ Grenade Pistol ของที่ผมกล่าวมาจะอยู่ใน Warborne Democratic Detonation แต่ถ้าคุณยังไม่มีอีก ผมก็แนะนำเป็นระเบิด Frag ระเบิด Impact หรือไม่ก็พา Grenade Launcher มาเลย หลังจากที่เรามีของที่ระเบิดได้แล้ว ของสำคัญอีกอย่างที่เราต้องมีอีก นั่นก็คือรถยนต์ อันนี้สำคัญมากๆ ลดเวลาในการฟาร์มได้ดีแบบสุดๆ สิ่งของอีกอย่างที่ไม่ได้จำเป็นมาก แต่ถ้ามีก็ดีสุดๆเลย สิ่งนั้นก็คือ Warp Pack จาก Warborne Control Group ใช้วาร์ปเข้าบังเกอร์คนเดียวได้แบบไม่ต้องง้อให้อีกคนมาเปิดประตูให้โคตรดี แต่ถ้า Warp Pack ไม่มีก็ไม่เป็นไร ของที่สำคัญก็มีอยู่ประมาณนี้ ที่เหลือจะพาอะไรไปก็ได้ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น หลังจากที่ลงมาแล้วเนี่ยก็ไปหา POI ได้เลย วิธีการหาก็ดูเข็มทิศด้านบน ถ้ามีรูปตัวงงขึ้นก็ไปหาได้เลย และแม่ก็ใช้ตาดู เกมแรกก็จะยากนิดหน่อยเพราะไม่มีตัวช่วย แต่พอเกมที่ 2 ที่ 3 หลังจากนั้นเนี่ยการหาก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆ เพราะเกมนี้มีบั๊กอยู่บั๊กหนึ่ง เป็นบั๊กที่เราสามารถสแกนหา POI ใน map ได้ บั๊กนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเจอ POI ในด่านก่อนๆ ถ้าด่านก่อนหน้าเราเจอเยอะ ด่านต่อๆไปเราก็จะหาได้เยอะ เหมือนเป็นผลบุญในชาติก่อน อันนี้ตัวอย่าง ด่านก่อนหน้าผมเจอ POI แค่อันเดียว ด่านต่อมาผมก็สแกน map หาเจอแค่หนึ่งจุด ตรงนี้เป็น POI เหมือนกันแต่ไม่ขึ้น เห็นปะ วิธีการสแกน map ง่ายๆ แค่กด Tab แล้วคลิกขวาค้างไว้ เลื่อนเมาส์ให้ทั่ว map ถ้าขึ้นคำว่า point of interest ก็ไปที่จุดๆนั้นได้เลย โดยของที่เราต้องการหาเนี่ยจะมีอยู่แค่ 3 อย่าง ซากยาน ตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็บังเกอร์ ซากยานก็ง่ายๆ มีแสงสีเหลืองขึ้นฟ้า เห็นได้จากระยะไกล เวลาไปก็กด E เปิดได้เลย ตู้คอนเทนเนอร์ ส่วนมากจะมีบ้านอยู่ด้วย ถ้าเห็นบ้านในที่โล่งๆก็ไปหาได้เลย ต้องใช้ระเบิดในการเปิด บังเกอร์ จะหายากหน่อย ส่วนมากจะแอบๆ วิธีเปิดก็ไม่ยาก ใช้คน2คนกดปุ่มเพื่อเปิด เรียกเพื่อนมาเปิดได้ด้วยการพิมพ์คำว่าบังเกอร์ แต่ก่อนที่จะเรียกเพื่อนให้มาเปิดบังเกอร์เนี่ย ผมแนะนำให้เช็คก่อน เพราะไม่ใช่ว่าทุกบังเกอร์เนี่ยจะมี super credit เราสามารถเช็คได้ว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในบังเกอร์ ด้วยการเข้าโหมด First Person แล้วกระโดดไปด้านหน้า ถ้ามี super credit ก็ไฟเขียวเลย เรียกเพื่อนมาได้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าการฟาร์มเนี่ยจะมีกฎของมันอยู่ ไม่ใช่กฎแบบ กฎ 5 ข้อในการฟาร์มหลังตี 3ไม่ใช่ไม่ใช่ กฎในการฟาร์มเนี่ยจะมีอยู่ข้อเดียว นั่นก็คือห้ามทำภารกิจหลักให้เสร็จ เพราะถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย ปุ่ม Abandon with Squad มันจะหายไป ต้องมาออกยานรวมกลุ่มกันใหม่อีก หลักๆในการฟาร์มก็มีประมาณนี้แหละ โดยเฉลี่ยแล้วการฟาร์มหนึ่งรอบจะได้ประมาณ 40 super credit ภายใน 4 นาที ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ประมาณ 600 super credit 600 นี่คือขั้นต่ำนะ ถ้าเจอคนฟาร์มไวจริงๆเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งนี่ได้1,100เลยนะ ถ้ามีคนฟาร์มด้วยกันเยอะก็จะเสร็จไวขึ้น คำถามคือจะไปหาคนฟาร์มมาจากไหน ก็ไม่ยาก หาได้ทั่วไปในดิสคอมมู Helldivers Thailand ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างนะ กดจอยได้ ในดิสเนี่ยส่วนมากคนจะอยู่เยอะกันในช่วงเย็นกับช่วงค่ำหรือไม่ก็วันเสาร์อาทิตย์ ถ้ามีคนฟาร์มอยู่ก็จอยได้เลย แต่ถ้าไม่มีก็กดสร้างห้องเองได้ กดเพื่อสร้างห้องใหม่ แล้วกดเปลี่ยนชื่อห้องใน interface กดปุ่มนี้ แล้วก็ตั้งชื่อ เสร็จแล้ว แล้วก็รอคนเข้า การหาคนฟาร์มก็มีประมาณนี้แหละ มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วสำหรับคนที่ยังดูอยู่เนี่ย ผมจะบอกเคล็ดลับในการได้ 1,000 super credit ใน 1 นาทีให้นะครับ อันนี้พิเศษเลยสำหรับพวกคุณโดยเฉพาะ วิธีการก็คือ อย่าไปซื้อ 2 อันแรกนะเปลือง ซื้อแพ็กสุดคุ้มอันที่ 3 ดีกว่า ถ้าตังเหลือก็ซื้ออันที่ 4 ก็ได้ เรามาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้ว ต้องขอบคุณทุกคนที่สมัคร member แมวเป้ามาเป็นท่อนำเลี้ยงและ support ผมด้วย ขอบคุณมากจริงๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่คลิปหน้ามีแน่นอน เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ เจอกัน
โอ้ย
อายุสตักสเต็ป
โอ้ยดอ
อายุสตักสเต็ป Helldivers